สวัสดีเช้า เช้าวันอังคารจ้ะ มื้อนี้สิมานึ่งปลา ปลาที่ที่มันเหลือเราซื้อมื้อวานซื้อสองโล ตัวหนึ่งเราทอดไปแล้ว ตัวนี้เราสินึ่ง ตำตะไคร้กับกระเทียมก่อน ตำตะไคร้กับกระเทียมเอือบ ตัวบักใหญ่หนึ่งมื้อนี้ ตัวละโลเนาะ ผักก็บ่ค่อยมีหลาย ตลาดบ่เปิด เขาเจ้าบ่ให้มีคลองถมนะ หว่างหนึ่งยานี่มันมีคนติดโควิด เขาเจ้าก็เลยบ่ให้มีตลาด บ่ให้มีคลองถม เลยบ่มีหม้องไปซื้อผักซื้อหญ้า เราจะตำ กระเทียมเราบ่ปอก เราใส่เบิดเปลือกเลย ตำตำเอือบใส่รสดีใส่เกลือ ใส่ผงนัว โอ้โอ้ ผงดงดงใส่คนนะบัดนี้ อืม ตำพอมาโลโคเคก็ซื่อแต่บ่ต้องเอาแหลกเด้อ เพราะว่าเราสิมาเอือบปลา เห็นเสียวโคกออก เห็นบ่ โอเค ใส่เกลือ ผงชูรสนางเหี่ย อันนี้คือผงนัวเด้อค่ะนี่ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่รสดีนิดจักหน่อย ใส่ละรสดีก็ได้ โอ้ย my god หน่อยก็หน่อยอีหลี ปาดเลย ใส่คุ้มค่ามากจ้ะ แล้วก็จะทาจ้ะทีนี้ทาทาทา โอ้ยเป็นตาหอมตะไคร้แท้เนาะนี่เนาะ ทาทางนี้นำเด้อ กลับด้าน ทาทั้งสองข้าง หอมเด้บาดนี้ อื้อหือ ตัวใหญ่เนื้อแน่นๆ นี่ จ้ำแจ่วบองคือสิแซ่บ นึ่งร้อนร้อน โอเค เดี๋ยวเราจะไปล้างผักหนึ่งกันแบบนี้ ไว้จะข้าวก่อน มาจะสิล้างผักแบบนี้ อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้ง นี่มะเขือ อันนี้งูเงี้ยว มีส่ำนี้ล่ะผัก ผักบ่หลาย แล้วก็กะหล่ำ กะหล่ำกะแรม โอ้โอ้ โอเค อืม ได้บ่งามแกะไว้ให้กระต่ายเลย ใส่ซึ่งเหมือนเดี๋ยวไปหนึ่งละ น่าเสียวปลาลง สมุนไพรเขา ตะไคร้กระเทียม ใส่เลยคือสิหอมว่ะ โอเค เสร็จแล้ว นึ่งไว้จนสุกบัดนี้ อืม หอม สุกแล้วพี่น้อง ควันตรวจๆ หอมห่วยๆ ถ้าไปชมตอนกินกันนะคะ โอเค
ได้ปะ
อืม
เห็นพักไว้ครับเจ๊
เอ็น
ครับผมสวัสดีครับเป็นทางการครับผม
เห็นเบิร์ดกูตาเห็นตัวนี้
เยี่ยมก่อน
วันนี้กินอะไรลูกปลาเหรอ
ปลากับเม็ดขนุน
ปลาตัวนี้ครับตัวละโลครับนี่
กินกับปลากินกับเม็ดขนุน
อ๋อ จำแก้วปลาแดกบอกครับ
แต่ละที่ขอบ
แล้วก็ข้าจะป้อนหนูกับแม่
แม่นี่แหละทำไมหนูไม่มานั่งตรงนี้ใกล้แม่ให้พ่อขยับไปกวางโอ้กลาง
โน้มันเครื่อง
กวาง
มาแต่ละเขา
นะแล้วเขานั่งคงกวาง
เขาอยู่ไหน
ตรงนี้ดิ ลองขัง
เอาบ่
ข้างล่าง
มองไม่เห็นเนาะ
กับเขียขึ้น
คันหัวเหมือนเดิม
เพราะว่าคันยังไม่มี
อืม ปลาแดกบองครับ
ปิ่นมันสิเลยบ่
เว้ย
เพื่อเขาคือหลายแท้
อืม ใจบอง อืม
ไหนๆมันจะเกะกะผม <laughs> เพราะว่ายังไม่มา
อืม โอเค มึงรู้แล้วทำไมมันตัด
ไม่เห็นหนูอ่ะ หนู
โอ้ยบอกมาตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย ลงซื้อ เพราะว่าหมอบ้านผมมาฮอดที่นะ ลงซื้อฉีดยาวัคซีน เออ
คุณพ่อถือวัคซีน
ฮ่า
แม่ชิมทำไม
ต้อง หนูไม่อยากฉีด
ไม่ฉีดเขาไม่ให้เด็กฉีด
อืม
อายุอันนี้อันนี้ขึ้นไปมัน
ร่างกายมันรับไม่ได้ วัคซีนมันแรง
เอาห้องนี้เราไม่มีบอก
แม่ป้อนเร็วๆ
เพื่อมากฉีดกับซีมีอาการทางเรื่องเลือดวิ่นหัว เป็นไข้
อืม
ท้องเสีย
อืม
ก็คือยายอย่างที่เป็นไรสดลงอ่ะ
ตายเลย อืม
ถ้าพูดร่างกายแพ้อีกอะ
แม่เร็วๆ
อะไร
ข้าจะพูดอยู่ได้
กินข้าวแล้ว
ก็อาจจะพูด
อาจจะพูดอยู่ได้
ไม่ป้อนสักที เช้ากับพักผ่อนแค่สามมื้อก็ไปฉีด
แล้ว
ฮะ
อืม เรียกท่านแล้ว
คนนี้โทรมาบอกก่อนมันบ่
เออเพิ่นโทรบอกกันมือหนึ่ง
อืมมาให้พักผ่อน
อ่าพักผ่อนเออ
แม่เราขอกินน้ำ
มือจะมีจ่ายพอดีอะติ
แม่กินน้ำ
แหวนที่ตื่นเต้นมากเลย ร้อนไม่สิเลย
ดีนะอย่าเกิดสะ
<laughs> มาอยากฉีดสิ
เห็นพี่แฮอยู่
เพราะว่า
แต่ไม่เห็นแม่เห็นแต่พี่กับพ่อ
อืม
คุณหมอเขามาตำรวจกับไปฉีดเบิดแล้วโรงพักมาสั่น
นี่มันบอกดีใจด้วย
ครับ
ตอนนั้นหนูเข้าโรงพยาบาลนะ
แต่ว่าเขาก็ฉีดเบิร์ดนั่นละราชการเขาจะฉีดเบิร์ด
อืม แต่หมอหมอว่า
เพราะว่าเขาจะทำงานส่วนรวมไหม
หมอก็ว่าฉีดแล้วครับอืมหมอว่าโอ้แต่หมอฉีดจะไม่เป็นหยังเพิ่นว่า
เอาลงอ่ะ
เปอร์เซ็นต์แล้วนะมัน
ถ้ากินข้าวแล้วค่ะยายเอาเอา เอาอ้ำก่อนเลยเลยแม่ไปดูโทรศัพท์ให้ยาย ขอบคุณเลยค่ะ ได้ เราประมาณยี่สิบ นี่เป็นเขียวอยู่
อร่อยมากครับ
จ้ะถอดเลยค่ะ
ข้อแล้วเดี๋ยวแย่ไปนำ
อ่ะ
จ้า
มาอ้อ
ทับมือคน
แล้วพอใจไปฉีดใส่เอามาโรงพยาบาลเนาะ
โรงพยาบาลถ้าเกิดโรงพยาบาลเลยล่ะ ไม่ฉีดใส่ทำไมโรงพยาบาลมาฉีดซาร่านี่วะกลางซาร่า
อืม
โอ้คนหลายมันบ่เออแม่นต้องโมเมนโมเมนโมเมนโรงพยาบาลต้องมาฉีดนี่หอประชุม
มา อยู่อำเภอ อืม
เพราะว่าคนหลายเขาจะว่าให้อยู่คนหลาย อุดรเขาจะยังฉีด กลางซาร่าเลย
ครับ เดี๋ยวได้ก็ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ป้องกันได้
จะเอา
บอก
โอ้ยผมจะลากนะลูก
น้ำ
เอาให้เอาให้นั่งลง
วัคซีน
ป้องกัน
เดี๋ยวกูว่าฉีดครับพี่น้อง
ลงหมดละ
มันแค่ป้องกันมันบ่ได้ให้เรามันบ่ได้เฮ็ดให้เราบ่ติดเชื้อเลย
แมน
อืมเออป้องกันกัน
ป้องกันที่จังเท้าขี่รถใส่เข็มขัดนิรภัยอ่ะ
บ่
ค่ะ
อันที่มันเป็นรายแรง บัดนี้พ่อว่าเป็นรายแรงหรือเปล่าเป็นหวัดธรรมดาคือ
อ่ะอ่ะ
เข้าใจปะ
เพิ่นมาอีกซื้ออะไรอีก ป่า มีจมสมบัติ
บ่แซ่บหรอก
ฮะ
อร่อย
ไปยังว่าจะ
แม่เอาทิ้งก้างนี่เอาทิ้ง
เออวางไว้นี่แหละมันจะทิ้งตรงที่นอนไม่ได้ไงอะ
งูก้างใหญ่จังเลย
กลางใหญ่ หนูเคี้ยวหนูก็คายออกมาแม่ยิ่งตาดี
แต่เราแต่เราใส่หน่อยไม่ตาบอด
ใช่ อืมใครมาตะเจี๊ยบมา
บ่แม่น
แมน
แม่นอยู่บ่
ที่จำเสียงรถได้
โอ้บ่แม่นหรอก
ฮะ
บ่แม่นติ
อ่ะเสียง <laughs>
ผมมาถามฉีดวัคซีนบ่
แม่ขนาดแม่ยังไปบ้านน้องบีมกับหนูกับพี่แอนหนูขนาดแม่ยังตาบอด
อืม
เนาะ ว่าทำไมด่ากันจัง <laughs> หอม <laughs>
เอาอีก
พอแล้ว
เออ
พอแล้ว
เอาอีก
จ้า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 
โอเค ที่มาวะ
อืม
ครับยังฝากกดไลค์กดแชร์กด
ร้อน
subscribe ครับงานเพราะครับผม
บายบายกับพ่อไป
เดี๋ยวไปพักผ่อนไปฉีดวัคซีนก่อน
<laughs> อีกจังหลายมือ
โอ้ย
<laughs> บายบายค่ะ
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะด้วย